สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะมาทักทายหลังประกาศผลรางวัลนะคะ ออกนะคะ แอดก็ต้องขอโทษด้วยเนาะแอดเน้น9เนาะ แอดไม่ได้เน้น0เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเลขมันเข้านะคะ ชุดที่แอดทำชุดเด่นบนหลบเลขดับนะคะ เข้านะคะ ตอนแรกนะคะ เดี๋ยวนะ มันมีตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมชุดนี้เข้านะคะ แต่แอดไม่ชอบเลข3เนาะ มันเข้าแต้ม3นะคะ แต้มก็เข้านะคะ แต้มเข้าทั้ง3ตัวและ2ตัว ส่วน3ตัวเนี่ยแอดยังไม่ให้นะคะ เพราะว่าแอดต้องรอดูก่อน เพราะว่าแอดเพิ่งทำงวดนี้เป็นงวดแรกเนาะ3ตัวบน มันเพิ่งเข้านะคะ เดี๋ยวให้มันเข้าได้สักระยะหนึ่งเดี๋ยวแอดจะมาบอกสูตรนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยเนาะตัดตัวที่ไม่ชอบออกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ค่ะแอดชอบตัดตัวที่ไม่ชอบออกนะคะมันดันเข้าเนาะ ความจริงสูตรนี้มันก็คือสูตรเดียวกับที่มันออก04นะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดู เดี๋ยวก่อนนะคะ อ่ะ เนี่ยความจริงมันคือสูตรนี้นะคะ สูตรเดียวกันแต่แอดทำหลบตัวดับเนาะที่มันออก04นะคะงวดนี้มันก็ออกอีกนะคะ03แอดไล่สูตรแล้วไง มันจะได้ อันนี้มันได้791นะคะแอดว่าเลข1มันติดดับ แอดก็เลยทำหลบ เลข1นะคะมันได้7เดี๋ยว7 9 790เนาะอ้าวงั้นก็ไม่ดับนี่นะ แอดทำหลบ แสดงว่าแอดคิดสูตรผิดนะงวดนี้ แอดเลยทำหลบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะบางที่แบบ แอดก็ทำคิดสูตรผิดนะคะแอดบวกผิดมันก็เลยได้ อ๋อ มันได้790แอดทำหลบนี่เอง ไม่งั้นสูตรนี้ก็ยังเข้าอยู่นะคะ สูตรนี้ก็ยังเข้าอยู่ ได้790ถ้างั้นอันนี้ก็ต้องเป็น7 790อ่ะก็ไม่ติดดับเนี่ยค่ะแอดบวกผิดแอดเลยว่ามันติดดับเนาะ แอดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เมื่อนี้มันเข้า04นะคะ แต่ใครจะไปคิดนะว่ามันจะออกใกล้เคียงกัน03นะคะแอดไม่ชอบเลข3แอดก็เลยตัดออก เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวแอดขอไล่สูตรก่อนนะคะ แล้วพอแอดไล่สูตรเดี๋ยวแอดไปจับดูแต้ม2ตัวบนให้นะคะ ว่ามันจะลงได้ไหม แอดก็ต้องขอโทษด้วยเนาะแอดคิดสูตรผิดเอง แอดก็เลยว่ามันติดดับ แอดก็เลยเปลี่ยนให้ แต่มันก็ยังเข้านะคะเนี่ย 03 อันนี้งวดที่16มิถุนายนนี่นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าแอดโกหก16มิถุนาเข้า304แต่แอดไม่ได้ให้ตัวเด่นให้ แอดให้เด่นพวกนี้ อันนี้งวดที่วันที่1 7 เดือน7นะคะ1กรกฎาคมงวดนี้งวดเมื่อวานนี้เนาะมันเข้า03แอดไม่ชอบเลข3ตัดดับทิ้ง ชอบเลข4ทีนี้แอดจะไม่ตัดตัวดับนะแอดจะไม่ตัดตัวที่ไม่ชอบแล้วนะคะแอดจะให้ทุกสูตรเลยแต่เดี๋ยวแอดขอไปดูสูตร2ตัวบนก่อนนะคะ แต่สูตร2ตัวบนงวดนี้มันเข้ามาหลายงวดนะแอดว่าจะหลุดนะเดี๋ยวแอดไปดูสูตรอีกสูตรหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมาทำให้เนาะสูตรนี้ก็เข้านะคะ เข้าที่เลข0เนาะไปเน้นเลข9เข้าเลข0ออก503นะคะเข้าเด่นบนที่แอดเอาสูตรนั้นแอดจะดูจากสูตรนี้ก่อนนะคะแล้วแอดไปเทียบกัน เข้าหลัก10นะคะงวดนี้ส่วนล่างนะคะล่างให้7กับ6เนี่ยมันชอบออกกับหัวอย่างที่แอดบอกนะคะมันออก89เนาะมันออก89นะคะแอดก็ต้องขอโทษด้วยเน้น6ออก9นะคะ6กับหัวเน้น9อันนี้ก็ไม่ออกออกเลข0นะคะแต่ไปติดลาวพัฒนานะ2ตัวล่างแอดให้90นะคะแอดกลับมาเมื่อวานแอดติดธุระแอดก็รีบกลับมาพอแอดเห็นผลประกาศรางวัลของรัฐบาลไทยออกเสร็จแอดรีบไปทำลาวพัฒนานะคะเข้านะคะงวดนี้ลาวพัฒนาเข้าเลขล่างมั้งอันนี้หลักหน่วยบน4ตัวไม่เข้านะคะหลักหน่วยบน3ตัวรู้สึกจะเข้าหลักหน่วยบน3ตัวนะคะเข้าตัวนี้เนาะเนี่ยแอดไม่ชอบแอดชอบ2กับ4ออก503 ขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้แอดจะไม่ตัดตัวที่ไม่ชอบออกแล้วนะคะ แอดจะเอาทั้งหมดเลย นอกจากเลขดักเฉยๆ มีอะไรอีกนี้ของเดือนมิถุนา หลักร้อยก็ผิดนะคะงวดนี้เน้น5เน้น6ออก5นะคะงวดนี้หลักร้อยผิดนะคะแอดก็ต้องขอโทษด้วยนะแต่ถ้ามันหลุดแล้วมันจะไม่หลุดอีกนะคะหลักร้อย สูตรนี้นะคะ เข้าตัวนี้เนาะ ถ้ามันหลุดแล้วมันจะไม่หลุดอีกนะคะ เดี๋ยวแอดขอไปไล่สูตรดูก่อนเนาะ ผิดมา15งวดผิด3งวดงั้นก็ต้องพักสูตรไปก่อนนะคะหลักร้อยเดี๋ยวไปหาสูตรใหม่เนาะ อันนี้หลักหน่วย สูตรงวดนี้ได้ หลักแสนนะคะเลข4เดี๋ยวแอดคิดให้เลยเนาะ4บวก เดี๋ยวขอดูผลรางวัลแป๊บหนึ่งนะคะ แสนบวกพัน เห็นไหมมันตัวเล็กไปเนาะ แสนบวกพัน ก็คือเลข4นะคะ บวก หน่วยบนก็คือเลข3บวก10ท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1ก็คือเลข7 8บวก3ได้11 11บวก7ก็ได้8 9 0เนาะหลักหน่วยบนงวดนี้นะคะเดี๋ยวแอดไปเทียบให้ดูอีกทีนึงเนาะ ได้8 9 0เด่นบน ส่วนล่าง นะคะ8668มันจะเข้าสูตรที่ก่อนที่แอดจะสรุปให้ เดี๋ยวนะล่าง ล่างไปไหนเนี่ย สูตรนี้เข้า2ตัวเลยนะคะ ล่างเข้า8กับ9เนาะ เข้า8กับ9มาทั้งหลัก10หลักหน่วยนะคะ สูตรนี้ อันนี้สูตรหลัก10อันเมื่อกี้10ล่างก็คือสูตรเดียวกันกับสูตรนี้ เข้าทั้ง10ทั้งหน่วย8 9สูตรนี้ผิด เดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้นะคะ10ล่างสูตรที่12งวดที่12ว่าจะเข้าไหม สูตรที่1นะคะใช้แสนคูณ3 4 3 12เดี๋ยวนะแสนคูณ3เดี๋ยวแอดบวกตรงนี้ก่อนนะคะ แสนคูณ3ก็ได้12ก็เอา2บวก หน่วยบนคูณ2หน่วยบนคูณ2ก็ได้6ก็จะได้8 9 6ได้ตัวเดิมนะคะได้8 9 6ตรงนี้เนาะ8 9 6เดี๋ยวมาดูหลักหน่วย หลักหน่วยเดี๋ยวแอดขอไปหาดูอีกทีนึงนะคะสูตรไหนว่าจะเข้านะคะ แอดก็ต้องขอโทษด้วยเนาะหลุดเนาะ หลุดแบบน่าเสียดายนะคะแบบ เอาตัวที่ชอบ ตัดตัวที่ไม่ชอบออก แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนอกจากช่องจับเลข channel สวัสดีค่ะ